สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะกรี๊ดออกมาเลยค่ะกรี๊ดออกมาดังๆได้เลยเพราะวันนี้ดิฉันมีข่าวที่ต้องบอกว่าสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ ชนิดที่ว่าพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ ฟังแล้วอาจจะยังไม่เชื่อแต่ดิฉันขอยืนยันนั่งยันนอนยันตรงนี้เลยว่าวินาทีนี้ชั่วโมงนี้วันนี้เป็นต้นไปคือช่วงเวลาทองคำฝังเพชรของชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริงค่ะใครที่เคยรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามันเหนื่อยมันท้อมันติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นเงินทองก็ร่อยหรอขอให้ลืมภาพเหล่านั้นไปให้หมดสิ้นเลยนะคะเพราะประตูแห่งโชคลาภบานใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณกำลังจะเปิดออกแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการดลบันดาลจากเบื้องบนโดยตรงค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นองค์เทพเทวดาองค์ไหนหรือผลบุญกุศลใดๆที่คุณได้เคยสั่งสมมาตลอดชีวิตบัดนี้ท่านได้มองเห็นความดีความอดทนของคุณแล้วและกำลังจะประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดชนิดที่ว่าคุณเองก็ไม่เคยคาดคิดคาดฝันมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะฟังให้ดีๆนะคะเตรียมตัวรับเงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้จับเงินแสนหรือบางท่านอาจจะไปไกลถึงขั้นได้จับเงินล้านแบบที่อยู่ดีๆเงินก็หล่นทับ อาจจะมาในรูปแบบของการถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่การเสี่ยงโชคที่เคยลงทุนเล่นๆไว้แล้วเกิดแจ็คพอตแตกหรืออาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นความสามารถแล้วมอบโอกาสทางการเงินก้อนโตมาให้แบบไม่คาดฝันจักรวาลกำลังจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันในรายละเอียดว่าดาวดวงไหนย้ายมาให้คุณต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดเป็นพิเศษหรือเลขนำโชคที่จะพาคุณไปสู่ตำแหน่งเศรษฐีคนใหม่คือเลขอะไร ดิฉันขอเวลาตรงนี้สักครู่นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์ไปพร้อมๆกันใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วขอความเมตตาช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราหน่อยนะคะจากนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเลยค่ะการแชร์ก็เหมือนกับการบอกต่อบุญยิ่งแชร์ยิ่งเป็นการเปิดทางให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นค่ะและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคำทำนายสุดปังที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลแบบนี้อีก และสำหรับท่านใดที่รักและเมตตาพวกเราเป็นพิเศษอยากจะสนับสนุนการทำงานของทีมงานให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถร่วมสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆผ่านการกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราจริงๆค่ะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ เอาล่ะค่ะเมื่อทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและร่วมทำบุญผ่าน Super Thanks กันเรียบร้อยแล้วถือว่าคุณได้เปิดประตูสวรรค์บานแรกให้กับตัวเองแล้วนะคะตอนนี้ร่างกายและจิตใจของคุณพร้อมแล้วที่จะรับพรจากเบื้องบนถ้าพร้อมที่จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงการแล้ว ไปฟังคำทำนายฉบับเต็มกันต่อเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีพฤษภต้องบอกเลยว่าเรื่องการเงินในปีนี้เป็นปีที่ต้องใช้สติและปัญญาในการบริหารจัดการอย่างสูงสุดค่ะดวงดาวที่ส่งผลกระทบหลักๆคือดาวพระราหูที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยพระราหูคือเจ้าเรือนแห่งความลุ่มหลงมัวเมาและลาภผลที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน ดังนั้นการเงินของคุณจะมีความผันผวนสูงมาก มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ง่ายเช่นกันรายจ่ายส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องของบริวารคนในครอบครัวการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หรือการลงทุนที่ขาดการไตร่ตรองให้ดีขณะเดียวกันดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดก็เริ่มจะส่งกระแสที่ดีเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนั่นหมายความว่าหากคุณผ่านช่วงเวลาแห่งความผันผวนไปได้ด้วยความรอบคอบโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงก็จะเปิดกว้างขึ้น ในมุมมองของหมอช้างพศพรศรีตุลาท่านมักจะมองในแง่ของโอกาสและคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริงท่านจะชี้ว่าชาวพฤษภเป็นราศีที่รวยเงียบได้ในปีนี้คืออาจจะไม่ได้มีโชคลาภแบบเปิดเผยแต่จะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะจากงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือธุรกิจที่เป็นกระแสใหม่ๆท่านจะแนะนำให้ชาวพฤษภจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดอย่าใช้เงินเกินตัวเด็ดขาดและควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลางเช่นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะ ยาวการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือโรงพยาบาลจะช่วยเสริมดวงการเงินให้คล่องตัวขึ้น ส่วนในทัศนะของหมอลักษณ์เลขานิเทศท่านจะฟันธง แบบถึงลูกถึงคนว่าการเงินของชาวพฤษภปีนี้ต้องสู้แล้วรวย อิทธิพลของพระราหูนั้นเปรียบเสมือนดาบสองคมที่ต้องควบคุมให้ได้ ท่านจะเน้นย้ำว่าลาภมืดหรือเงินที่ได้มาโดยไม่สุจริตนั้นอันตรายมาก อาจนำมาซึ่งคดีความหรือปัญหาใหญ่ตามมาในภายหลัง แต่ถ้าเป็นลาภที่ได้จากความสามารถในการฉกฉวยโอกาสทางธุรกิจการค้าขายออนไลน์หรือการลงทุนในตลาดที่มีความผันผวนสูง โดยผ่านการศึกษามาอย่างดี ถือว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างสูง หมอลักษณ์จะแนะนำให้ไปไหว้บูชาพระราหูทรงครุฑที่วัดสว่างอารมณ์หรือวัดศรีสะทองเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีและขอพรให้ท่านประทานโชคลาภและความสำเร็จทางการเงินให้แก่เราค่ะสรุปคือต้องขยันอดทนและฉลาดในการหาเงินแล้วคุณจะรวยได้แน่นอน 2. ด้านการงาน เรื่องการงานของชาวราศีพฤษภในปีนี้ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและพิสูจน์ฝีมืออย่างแท้จริงค่ะอิทธิพลของดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรับผิดชอบความอดทนและภาระอันหนักอึ้งได้โคจรเข้ามามีบทบาทในเรือนการงานพระกรรม ของคุณนั่นแปลว่าคุณจะได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบสูงขึ้นและต้องใช้ความอดทนภาคเพียรมากกว่าที่เคยเป็นมาหลายเท่าตัวอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้หรือแบกรับความกดดันมหาศาลแต่ในความเหนื่อยยากนั้นแฝงไว้ด้วยโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าอย่างยั่งยืนหากคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นความมั่นคงและการเป็นที่ยอมรับในวงการก็จะตามมาอย่างแน่นอนนอกจากนี้อิทธิพลของดาวมฤตยูที่ยังทับลัคนาอยู่ก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันด่วนในสายงานได้เสมออาจมีการปรับเปลี่ยน โครงสร้างองค์กรย้ายแผนกหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสายงานไปเลย สำหรับหมอช้างพศพรศรีตุลาท่านจะมองว่านี่คือปีแห่งการวางรากฐานเพื่อความสำเร็จท่านจะชี้ให้เห็นว่าความเหนื่อยยากจากดาวเสาร์นั้นไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปแต่เป็นการบังคับให้เราต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นรอบคอบขึ้นและมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นท่านจะแนะนำให้ชาวพฤษภอดทนทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งท้อถอยหรือเปลี่ยนงานโดยไม่จำเป็นในช่วงครึ่งปีแรกเพราะเป็นช่วงสร้างผลงานที่สำคัญปัญหาที่ต้องระวังคือเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายควรใช้ความนิ่งและความประนีประนอมเข้าสู้ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและภาษาจะเป็นใบเบิกทางชั้นดีสู่ความสำเร็จในอนาคต ในขณะที่หมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงอย่างหนักแน่นว่างานเหนื่อยแทบขาดใจแต่จะใหญ่โตและมั่นคงในบั้นปลาย ท่านจะอธิบายว่าดาวเสาร์ที่เข้ามานั้นเปรียบเสมือนครูใหญ่ที่มาเคี่ยวเข็นเราอย่างหนักหน่วง ใครที่อดทนสู้ไม่ถอย คนนั้นจะได้รับรางวัลที่คุ้มค่าเป็นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาด้านการงานครั้งสำคัญในรอบหลายปีเลยทีเดียว ท่านจะเตือนให้ระวังปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาหรือการถูกใส่ร้ายป้ายสีในที่ทำงานต้องมีความรอบคอบให้มากเป็นพิเศษหมอลักษณ์อาจแนะนำให้ไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือถวายที่ดินให้วัด เพื่อเป็นการเสริมบารมีและลดทอนความหนักหน่วงของดาวเสาร์ให้การงานที่เคยติดขัดกลับราบรื่นและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ข้าจงจำไว้ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานคือคติประจำใจของคุณในปีนี้ 3. ด้านโชคลาภ คำว่าโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภในปีนี้มีความหมายที่กว้างและลึกซึ้งกว่าแค่การถูกหวยรวยเบอร์ค่าโชคของคุณจะไม่ได้มาแบบตรงๆแต่มักจะมาในรูปแบบของลาภลอยหรือโชคที่มาจากสิ่งที่ไม่คาดฝันเป็นหลักดาวที่เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือดาวพระราหู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและโชคที่ไม่คาดคิดการโคจรของพระราหูจะส่งผลให้คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นพิเศษอาจจะฝันเห็นเลขเด็ดได้ยินคนพูดตัวเลขแปลกๆหรือมีเหตุการณ์บางอย่างมาดละใจให้เกิดโชคลาภได้แต่ในทางกลับกันพระราหูก็สามารถทำให้คุณเสียทรัพย์จากความโลภได้เช่นกัน ดังนั้นโชคลาภของคุณจึงผูกติดอยู่กับสติและจังหวะเวลาที่เหมาะสมนอกจากนี้ดาวพฤหัสบดี ที่จะโคจรเข้ามาเสริมในช่วงปลายปียังหมายถึงโชคที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่การได้รับมรดกหรือได้ของมีค่าจากผู้ที่เคารพนับถืออีกด้วย มุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติว่าโชคลาภของชาวพฤษภมักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเดินทางไกลไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือการไปไหว้พระตามวัดเก่าแก่วัดที่อยู่ห่างไกลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไม่ค่อยรู้จักอาจนำมาซึ่งโชคลาภอย่างน่าอัศจรรย์ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเช่นเลขทะเบียนรถเลขตั๋วเครื่องบินหรือเลขห้องพักก็มีโอกาสให้โชคได้เช่นกันนอกจากนี้ท่านยังชี้ว่าโชคลาภอาจมาจากเพื่อนฝูงหรือ connection ใหม่ๆที่เป็นชาวต่างชาติหรือทำงานในแวดวงออนไลน์ดังนั้นการเปิดตัวเองให้กว้างขึ้นจะเป็นการเปิดรับโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนหมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงไปเลยว่ามีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่จากเงามืดและสิ่งเร้นลับ คำว่าเงามืดในที่นี้หมายถึงอิทธิพลของพระราหูโดยตรงท่านจะบอกว่าโชคของคุณไม่ได้อยู่บนดินแต่อยู่ในอากาศอยู่ในโลกออนไลน์หรือมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้เช่นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลการเทรดค่าเงินหรือแม้กระทั่งการได้ทรัพย์สินจากแดนไกลหรือได้มรดกตกทอดที่เคยมีปัญหามาก่อนหมอลักษณ์จะแนะนำเคล็ดลับเฉพาะตัวคือให้บูชาพระราหูด้วยของดำ8หรือ12อย่างในคืนวันพุธเพื่อเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์จากท่านโดยตรงท่านย้ำว่าไม่ได้โชคมาแล้ว ต้องรีบแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญใหญ่ทันที เพื่อเป็นการต่อบุญและป้องกันไม่ให้โชคนั้นกลายเป็นทุกขลาภในภายหลังค่ะเพราะลาภที่มาจากพระราหูนั้นมาเร็วไปเร็วและมักมีเงื่อนไขเสมอ 4. ด้านความรัก ความรักของชาวราศีพฤษภในปีนี้เป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของหัวใจค่ะเรียกได้ว่ามีครบทุกรสชาติทั้งหวานชื่นขมขื่นปะปนกันไปดาวที่ส่งผลกระทบโดยตรงคือดาวเสาร์ที่เข้ามาทดสอบความอดทนและความมั่นคงในความสัมพันธ์และดาวพระราหู ที่นำพาความลุ่มหลงความไม่ชัดเจนและบุคคลที่สามเข้ามาสร้างความวุ่นวายได้สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบอย่างหนักอาจมีเรื่องให้ต้องห่างไกลกันหรือมีภาระความรับผิดชอบเข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ไม่มีเวลาให้กันเหมือนเดิม ความอดทนและความเข้าใจคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะประคองรักให้ผ่านพ้นไปได้ส่วนคนโสดคุณจะเสน่ห์แรงเป็นพิเศษมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายแต่ต้องระวังให้ดีเพราะคนที่เข้ามาอาจเป็นคนที่ไม่ชัดเจนเป็นคนในโลกออนไลน์หรือมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเร้นอยู่การตัดสินใจคบหาใครต้องใช้เวลาศึกษาดูใจให้นานอย่าเพิ่งรีบร้อนทุ่มเททั้งใจ จากมุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะมองว่านี่คือปีแห่งการเรียนรู้และปรับตัวสำหรับคนมีคู่ท่านแนะนำว่าควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้นเช่นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการทำบุญร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและต้องระวังเรื่องคำพูดที่อาจบั่นทอนจิตใจกันโดยไม่ตั้งใจสำหรับคนโสดหมอช้างชี้ว่ามีโอกาสได้พบรักกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากเช่นคนต่างชาติต่างวัยหรือมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันสุดขั้วซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งท่านแนะนำให้เปิดใจแต่ก็ต้องตั้งสติอย่าเพิ่งเชือน ทุกอย่างที่เขาพูดและควรพาไปแนะนำให้เพื่อนหรือครอบครัวรู้จักเพื่อช่วยกันสกรีนอีกชั้นหนึ่ง สำหรับหมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงแบบตรงประเด็นว่ารักแท้ต้องอดทนคนไม่จริงจังจะแพ้ภัยตัวเอง ท่านจะเน้นย้ำถึงอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหูว่าเป็นการคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตสำหรับคนมีคู่ หากความรักของคุณตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจและหนักแน่น บททดสอบนี้จะทำให้คุณรักกันมากขึ้นและวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคง แต่ถ้าเป็นรักที่ฉาบฉวยมีปัญหาซ่อนเร้นอยู่ก็มีเกณฑ์สูงที่จะต้องเลิกราแยกทางกันไป ส่วนคนโสดหมอลักษณ์จะเตือนอย่างแข็งขันว่าให้ระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือการเข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว อิทธิพลของราหูทำให้คนที่เราเจอมีเสน่ห์น่าหลงไหล แต่เบื้องหลังอาจมีเจ้าของอยู่แล้วท่านแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาบ่อยๆเพื่อให้มีสติปัญญาในการมองคนและดึงดูดคนที่ดีมีศีลธรรมเข้ามาในชีวิตค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีพฤษภที่คิดจะทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วปีนี้ถือเป็นปีแห่งการปฏิวัติและขยายตัวอย่างแท้จริงค่ะคุณจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆผุดขึ้นมาตลอดเวลาอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทับลัคนาอยู่กระตุ้นให้คุณอยากจะฉีกกรอบเดิมๆและทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นขณะเดียวกันดาวพระราหู ก็ส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์เทคโนโลยีนวัตกรรมการค้าระหว่างประเทศหรือธุรกิจที่เป็นกระแส Niche Market ได้เป็นอย่างดีนี่คือช่วงเวลาทองของการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ Business Model จากแบบดั้งเดิมไปสู่ดิจิทัลแพลตฟอร์มอย่างเต็มตัวอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ ก็ยังคงส่งอิทธิพลอยู่เช่นกันซึ่งหมายความว่าทุกการลงทุนและการขยายธุรกิจจะต้องตั้งอยู่บนความรอบคอบมีแผนการที่รัดกุมและต้องเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ในมุมมองของหมอช้างพศพรศรีตุลาท่านจะมองว่านี่คือปีทองของธุรกิจออนไลน์และนวัตกรรมท่านจะแนะนำให้ชาวพฤษภที่ทำธุรกิจอยู่แล้วให้รีบนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการทำตลาดออนไลน์การใช้ระบบ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าหรือการพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองสำหรับผู้ที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ท่านแนะนำให้มองหาธุรกิจที่ยังไม่มีใครทำหรือธุรกิจที่แก้ปัญหาให้กับผู้คนในยุคดิจิทัลเช่นธุรกิจสุขภาพ Health Tech การศึกษาออนไลน์ EdTech หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน Sustainable Business การหา partner หรือหุ้นส่วนที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญและควรเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ไปในทิศทางเดียวกัน ด้านหมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงอย่างชัดเจนว่าธุรกิจเกี่ยวกับเงาและมายาจะรุ่งโรจน์สุดขีด คำว่าเงาและมายาในความหมายของท่านคือธุรกิจที่จับต้องไม่ได้โดยตรงเช่นธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ คอนเทนต์ครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ธุรกิจนำเข้า ส่งออกหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและความบันเทิงท่านจะบอกว่าอิทธิพลของพระราหูนั้นให้คุณอย่างมหาศาลกับธุรกิจเหล่านี้แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างยิ่งในเรื่องของกฎหมายและข้อสัญญาต้องตรวจสอบให้ละเอียดถี่ที่ วนเพราะมีเกณฑ์จะถูกโกงหรือมีปัญหาด้านคดีความได้ง่ายหมอลักษณ์จะแนะนำให้เจ้าของธุรกิจที่เป็นชาวพฤษภไปทำบุญใหญ่กับโรงพยาบาลหรือบริจาคเครื่องมือแพทย์เพื่อแก้เคล็ดและเสริมบารมีให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงและปราศจากอุปสรรคค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน การคาดหวังโชคใหญ่ระดับถูกหวยรวยเงินล้านสำหรับชาวราศีพฤษภในปีนี้นั้นต้องบอกว่ามีโอกาสแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะดวงดาวที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภแบบฟลุกๆและการพลิกผันของดวงชะตาการที่คุณจะมีโชคใหญ่ขนาดนี้ได้นั้นมักจะไม่ได้มาจากตัวเลขเดิมๆที่คุณซื้อเป็นประจำแต่จะมาจากเลขเทพประทานหรือเลขที่ได้มาโดยบังเอิญและมีที่มาที่ไปที่แปลกประหลาดเช่นเลขจากความฝันที่ชัดเจนและน่าจดจำ เลขทะเบียนรถที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเลขที่บ้านของสถานที่ที่คุณเพิ่งไป ยืนเป็นครั้งแรกหรือตัวเลขที่ได้ยินจากปากของเด็กหรือคนชราโดยไม่ตั้งใจที่สำคัญคือเมื่อดาวพระราหูให้โชคมักจะเป็นโชคก้อนใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยแต่ก็ต้องมีพื้นดวงเดิมที่แข็งแรงและมีบุญเก่าหนุนนำด้วยเช่นกันมิฉะนั้นอาจเป็นทุกขลาภคือได้เงินมาแล้วมีเหตุให้ต้องเสียไปอย่างรวดเร็ว ในทัศนะของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะมองว่าโอกาสรวยเงินล้านของชาวพฤษภผูกอยู่กับการเปลี่ยนแปลงและการเดินทางท่านจะไม่แนะนำให้งมงายซื้อหวยทุกงวดแต่จะชี้ช่องว่าหากมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลย้ายบ้านเปลี่ยนรถหรือไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยให้ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านั้นมาเสี่ยงโชคดูเช่นเลขหมายรถเลขที่ตั๋วเลขห้องพักโรงแรมหรือแม้กระทั่งเลขฝาโลงในงานศพตามความเชื่อโบราณก็อาจให้โชคใหญ่ได้นอกจากนี้ท่านยังเชื่อว่าการทำบุญใหญ่เช่นการเป็นเจ้าภาพบวชพระหรือสร้างถาวรวัตถุใน วัดจะเป็นการลงทุนในบุญที่สามารถดึงดูดโชคลาภก้อนโตเข้ามาในชีวิตได้ ส่วนหมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงด้วยความมั่นใจว่าชาวพฤษภมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีใหม่จากเลขฟ้าประทาน ท่านเชื่อในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และลางบอกเหตุอย่างมาก ท่านจะแนะนำให้ชาวพฤษภหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ โดยเฉพาะการสวดคาถาบูชาพระราหูและคาถาเงินล้านแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภหากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เห็นตัวเลขในนิมิตหรือมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นให้ถือว่าเป็นสัญญาณ จากเบื้องบนและให้ลองนำเลขนั้นไปเสี่ยงโชคดูหมอลักษณ์จะเน้นย้ำอย่างหนักแน่นว่าเมื่อถูกรางวัลใหญ่แล้วห้ามดีใจออกนอกหน้าและต้องรีบนำเงินส่วนแรกไปทำบุญทันทีท่านเชื่อว่าการทำเช่นนี้เป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นการต่อบุญ เพื่อให้เงินที่ได้มานั้นอยู่กับเราอย่างยั่งยืนและนำมาซึ่งความสุขไม่ใช่ความทุกข์ที่ตามมาในภายหลังค่ะ 7. ด้านชีวิต ภาพรวมชีวิตของชาวราศีพฤษภในปีนี้เปรียบเสมือนการเดินทางไกลที่ต้องผ่านทั้งแดดร้อนและลมฝนแต่ปลายทางนั้นคือทิวทัศน์ที่สวยงามและคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะมันคือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ Transformation ที่ถูกขับเคลื่อนโดยดาวใหญ่ถึง3ดวงพร้อมกันคือดาวมฤตยูที่ทับลัคนาทำให้ชีวิตไม่หยุดนิ่งและต้องปรับตัวตลอดเวลาดาวเสาร์ ที่เข้ามามอบบทเรียนแห่งความรับผิดชอบและความอดทนและดาวพระราหูที่นำพาความท้าทายและโอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตของคุณจะไม่มีคำว่าธรรมดาอีกต่อไปคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงได้พบเจอผู้คนหลากหลายรูปแบบและต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคตในระยะยาวช่วงครึ่งปีแรกอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสนแต่เมื่อผ่านไปถึงครึ่งปีหลังอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี จะเริ่มส่งผลดีเข้ามาทำให้คุณมองเห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและปัญหาต่างๆที่เคยติดขัดก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ ดีขึ้น มุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะนิยามชีวิตชาวพฤษภในปีนี้ว่าปีแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณท่านมองว่าอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเราแต่มีไว้เพื่อสอนให้เราแข็งแกร่งและเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นท่านจะแนะนำให้ชาวพฤษภหันมาดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีเป็นพิเศษการหาเวลาไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือทำงานอาสาสมัครจะช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ดีขึ้นการปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และการให้อภัยคนที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำจะเป็นการปลดล็อกกรรมเก่าและเปิด หางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สำหรับหมอลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงอย่างทรงพลังว่าชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ขอเพียงมีสติและมีธรรมนำทาง ท่านจะอธิบายว่านี่คือช่วงเวลาที่กรรมกำลังทำงานอย่างเข้มข้นใครที่เคยทำกรรมดีไว้ บุญนั้นจะส่งผลให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างน่าอัศจรรย์และจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ แต่ใครที่เคยทำกรรมไม่ดีไว้ก็อาจจะต้องชดใช้ในช่วงนี้ท่านจึงเน้นย้ำให้ชาวพฤษภเร่งสร้างบุญกุศลอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะวิหารทาน คือการร่วมสร้างโบสถ์วิหารและธรรมทาน คือการให้ความรู้หรือเผยแผ่ธรรมะท่านเชื่อว่าพลังแห่งบุญกุศลจะเป็นเกราะคุ้มกันชั้นดีที่จะช่วยเปลี่ยนเคราะห์หนักให้เป็นเบา และหนุนนำให้ชีวิตของคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะจงเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและพลังแห่งความดีแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา การเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้หมายถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น การเทรดค่าเงิน Forex การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี หรือแม้กระทั่งการพนันขันต่อต่างๆสำหรับชาวราศีพฤษภปีนี้เป็นปีที่ต้องบอกว่าใจไม่ถึงอย่าเล่นค่าดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งการเสี่ยงโชคโดยตรงนั้นมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณอย่างมากพระราหูมีคุณสมบัติคือให้ผลรวดเร็วรุนแรงสามารถทำให้คุณรวยฟ้าผ่าได้ในชั่วข้ามคืนแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้คุณหมดตัวได้ในพริบตาเช่นกัน ดังนั้นการเสี่ยงโชคชะตาของคุณในปีนี้จึงเป็นดาบสองคมที่อันตรายอย่างยิ่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ลงทุนเป็นอย่างดีมีการวางแผนบริหารความเสี่ยงที่รัดกุมและที่สำคัญคือต้องรู้จักหยุดเมื่อได้ตามเป้าหมายแล้วความโลภคือศัตรูตัวฉกาจที่จะนำพาความพินาศมาให้ จากมุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะให้คำแนะนำในเชิงนักลงทุนที่ชาญฉลาดท่านจะบอกว่าโอกาสในการทำกำไรจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงนั้นมีอยู่จริงโดยเฉพาะในตลาดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือตลาดต่างประเทศซึ่งเป็นไปตามอิทธิพลของพระราหูและมฤตยูแต่ท่านจะย้ำว่าห้ามใช้เงินร้อนหรือเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันมาลงทุนเด็ดขาดควรใช้เงินเย็นคือเงินที่คุณพร้อมจะเสียไปทั้งหมดโดยไม่เดือดร้อนมาลงทุนเท่านั้นและต้องกระจายความเสี่ยงไม่ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนเพียงอย่างเดียว การศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้งและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ ในขณะที่หมอลักษณ์เลขานิเทศท่านจะฟันธงด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงจังว่าถ้าคิดจะเสี่ยงต้องวัดใจกับพระราหู ท่านมองว่านี่คือเกมที่ต้องเดิมพันกับดวงชะตาโดยตรงท่านจะบอกว่าชาวพฤษภบางคนที่มีพื้นดวงแข็งและมีบุญเก่าหนุนอาจมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีจากการเสี่ยงโชคในครั้งเดียว แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วมันคือความเสี่ยงที่สูงเกินไป ท่านจะเตือนอย่างแรงว่าให้ระวังการถูกหลอกลวงจากแชร์ลูกโซ่หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง เพราะนั่นคือกับดักของพระราหูสำหรับคนที่ตัดสินใจจะเสี่ยงจริงๆหมอลักษณ์จะแนะนำให้ไปไหว้บูชาพระราหูทรงครุฑก่อนทำการลงทุน เพื่อเป็นการขอพรและแก้เคล็ด พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานว่าหากได้กำไรมา จะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศให้ท่านทันทีท่านเชื่อว่านี่คือวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนการเสี่ยงโชคที่อันตรายให้กลายเป็นโอกาสทองในชีวิตได้แต่ถ้าไม่มั่นใจท่านแนะนำว่าอย่าเสี่ยงเลยจะดีที่สุดค่ะ ท้ายคลิปนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งเทพยดาครูบาอาจารย์และพลังดวงดาวแห่งราศีพฤษภจงอบอุ้มและคุ้มครองพี่ๆน้องๆชาวราศีพฤษภทุกท่านที่ตั้งใจฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้ให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวังให้ทุกปัญหาที่เคยถ่วงชีวิตค่อยๆสลายหายไปเหมือนหมอกที่จางหายเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ขอให้การเงินของท่านไหลมาเทมาไม่ขาดสายไม่ว่าจะหยิบจับการงานสิ่งใดก็ขอให้มีเงินกำไรเกินความคาดหมายมีรายได้ทั้งจากงานหลัก